สวัสดีนะครับทุกท่านผมอาจารย์เสกนะครับยินดีต้อนรับผู้ชมทุกท่านสู่ช่อง YouTube Channel ArjarnSek ห้าจุดศูนย์ นะครับวันนี้จะมาชวนคุยผ่านมุมมองมนการนะครับในเรื่องของมุมมองมนการในการมองโลกและการใช้ชีวิตนะครับ ท่ามกลางสถานการณ์โควิด สิบเก้า นะครับที่ลุกลามบานปลายอยู่ขณะนี้นะครับต้องบอกว่ามันสร้างความตื่นกลัวนะครับให้ผู้คนจริงๆนะ เราจะมองเห็นข่าวที่ออกมานะครับเราจะเห็นผู้เสียชีวิตนะบางรายอยู่ที่บ้านนะบางรายนี่เสียชีวิตข้างถนนเลยนะครับบางรายกำลังจะไปหาหมอนะครับนะก็เรียกว่าเสียชีวิตตรงจุดนะจะขึ้นรถเลยนะครับนะเป็นภาพที่ ต้องบอกว่ามันทำให้เกิดความหวาดกลัวนะแต่ก็คือความจริงนะครับเราก็ต้องยอมรับก่อนมันคือข้อเท็จจริง ที่เกิดขึ้นในขณะนี้ว่าการระบาดของโควิด สิบเก้า เนี่ยสายพันธุ์ใหม่เดลต้านี่ร้ายแรงจริงๆจึงทำให้ผู้คนเนี่ย มามองถึงเรื่องของความเจ็บความตายว่ามันใกล้ตัวมากๆก็ไม่ผิดหรอกครับถ้าเราจะมองเรื่องของความเจ็บความตายนะและเกิดความหวาดกลัวนะเพราะว่าพระพุทธเจ้านะครับก็สอนให้เรานะมองเรื่องของความเจ็บความตายเป็นเรื่องน่ากลัว นะเพราะว่าท่านสอนให้เราเจริญมรณานุสตินะครับนะการพินิจพิจารณานะความตายนะว่าความตายนี้เป็นสิ่งที่เที่ยงนะทุกชีวิตเกิดมาไม่ว่าจะเป็นวัยเด็กนะครับไม่ว่าจะเป็นวัยรุ่นนะครับเป็นวัยหนุ่มสาวคนทำงานนะหรือก้าวเข้าสู่วัยกลางคนนะไปถึงวัยของผู้สูงวัยก็เรียกว่าความตายหรือมรณาเนี่ย มันเกิดขึ้นได้ทุกวันเวลานาทีวินาที โดยเฉพาะผู้ที่มีความประมาทอยู่ นะผู้ที่ ใช้ชีวิตเนี่ยไม่ใช้สติปัญญานะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อเรามองเห็นนะครับสถานการณ์ในขณะนี้นะเจ้าโควิด สิบเก้า สายพันธุ์เดลต้าเนี่ย เราก็ต้องบอกว่าไม่ประมาทนะครับและผมก็นะครับมีจิตนะครับที่ปรารถนาทุกท่านเนี่ยพ้นนะครับภัยจากเจ้าโควิด สิบเก้า นะครับรอดพ้นนะจาก ไม่ว่าจะเป็นการติดเชื้อนะหรือว่า พ้นไปจากนะครับความตื่นกลัวนะสิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับแต่ว่าเราจะต้อง มองเรื่องความตาย มองเรื่องมรณานะครับให้ถูกต้องให้เป็นนะไม่ใช่มองแล้วจิตมันหดหู่มันเศร้าหมอง แล้วมันเกิดความตื่นกลัวนะเกิดความหวาดกลัวมากจนเกินไปจนเรียกว่าขาดสติปัญญานั่นเอง เพราะเราต้องสยบความกลัวด้วยสติ สมาธิและปัญญานะครับนะไม่ใช่ตัณหา นะไม่ใช่ว่าเราเจอเรื่องราวเราเกิดตัณหาความกลัวเกิดเป็นความอยากความไม่อยากความดิ้นรนของจิตใจ นะครับแล้วเกิดความเห็นแก่ตัวจัดนะครับ ทำไมถึงพูดเช่นนั้นครับเพราะว่าเราฟังข้อมูลข่าวสารก็จะเห็นว่าบางคนนะบางรายเนี่ยเกิดความรู้ สึกกลัวมากกลัวจนเกิดเป็นความรู้สึกเห็นแก่ตัวจัดนะพยายามจะแข่งแย่งนะพยายามจะหาช่องทางหาวิธีทางต่างๆ เพื่อให้ตัวเองรอดนั่นเอง นะเพื่อให้ตัวเองเอ่อได้เตียงโรงพยาบาลบ้างก็มีนะบางคนก็โกหกนะบางคนก็แกล้งทำเป็นเกิดอุบัติเหตุนะครับเพราะว่าไม่รู้ทำอย่างไรหรือบางคนก็แข่งแย่งวัคซีนกันหาวิธีการต่างๆในการที่แย่งชิงเพื่อตัวเองรอดเขาเรียกว่าความเห็นแก่ตัวจัด นะครับแน่นอนครับถ้าทำแบบนั้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการโกหกการทุจริตนะครับนะหาทางที่ให้ตัวเองรอดมันก็คือการผิดศีลห้า เพราะในพุทธศาสนาเนี่ยนะถ้าเราทำไปอย่างนั้นเนี่ยนะด้วยตัณหา นะทำไปด้วยความเห็นแก่ตัวจัดด้วยการผิดศีลห้าด้วยการโกหกด้วยการบิดเบือนนะด้วยการที่หาทางซิกแซกจะเข้าถึงวัคซีน นะต่างๆนะเพื่อให้ตัวเองรอดเนี่ย สิ่งนั้นไม่ใช่ทางที่ถูกต้องนะครับ นะเพราะฉะนั้นใครจะสยบความกลัวด้วยตัณหาเนี่ยบางทีหนีไม่พ้นกรรมนะครับ ปรากฏว่าบางทีเข้าไปหาไอ้สิ่งที่เราต้องการแล้วมันก็เกิดเป็นกรรมเป็นวิบากติดตามตัวต่อมาอีกนะไม่ใช่วิธีการที่ถูกต้อง เพราะเราต้องสยบความกลัวด้วยสติ สยบความกลัวด้วยสมาธิคือความสงบ ความนิ่งจิตตั้งมั่นไม่ใช่จิตตกไม่ใช่จิตเศร้าหมองไม่ใช่จิตหดหู่ไม่ใช่จิตห่อเหี่ยวแต่เป็นจิตที่มีความสงบ มีความตั้งมั่นมีความนิ่งนะครับแล้วก็มีปัญญา จริงๆปัญญาเนี่ยนะครับเราก็เห็นแล้วครับว่าทำอย่างไรเราจึงจะเว้นห่างจากการติดเชื้อโควิด สิบเก้า นั่นก็คือผมบอกแล้วว่าไม่จำเป็นเราจะไม่ออกไปนอกบ้านนะครับเว้นไว้แต่จำเป็นเช่นเราต้องไปประกอบสัมมาอาชีวะนะครับรักษาศีลห้าให้ดีนะครับไปประกอบสัมมาชีวะจำเป็นต้องออกไปเพราะมีเหตุแห่งความจำเป็น ในการต้องไปหาอาหารต้องไปหาสิ่งอุปโภคบริโภคเข้ามานะครับถ้าเราไปทำแบบนั้นเนี่ยแล้วทำด้วยความมีสติ ด้วยความมีสมาธิไม่ใช่ความตื่นกลัวไม่ใช่ความตื่นตระหนก ไม่ใช่ทำด้วยตัณหานะครับแต่ทำด้วยความมีสติรู้ นะครับว่าเราจำเป็นต้องออกไปด้วยเหตุผลอะไรประการใดและออกไปด้วยการป้องกันตัวเองนะอย่างเต็มที่เช่นหน้ากาก เราต้องใส่หน้ากากสมัยนี้นะครับไม่แน่ใจแล้วว่าโควิด สิบเก้า เป็น airborne หรือเปล่าติดทางอากาศหรือเปล่าเราควรจะใช้หน้ากากที่เรียกว่า เอ็น เก้าสิบห้า นะครับในสถานที่แออัด หรือถ้าไม่มีจริงเราต้องใส่สองชั้นนะนี่คือการป้องกันนะในกรณีที่ถ้ามันเป็น airborne หรือติดทางอากาศ และต้องมีแอลกอฮอล์ฉีดมือบ่อยๆนะอย่าให้มือนี้ไปแตะสัมผัสใบหน้าอย่าไปจับหน้ากากผมเห็นบางคนนี่หน้ากากจับไปจับมาไม่ทราบว่าไปติดเชื้อตรงไหนมีโอกาสได้หมด เพราะเราต้องตัดตอนนะครับไม่ให้เหตุปัจจัยนะของการติดเชื้อมันเกิดขึ้นได้ นะแต่ว่าเรายังมีความจำเป็นนะที่เราต้องออกไปข้างนอกทำกิจการงานนะไปหาอาหารออกไปฉีดวัคซีนสำหรับบางท่านที่มีความจำเป็น เช่นกลุ่มเสี่ยงนะครับ ผู้สูงวัย ผู้ที่ต้องออกไปข้างนอกทำการงานทุกวันนะ บุคลากรด่านหน้านะที่ต้องไปทำการงาน ไม่ว่าจะเป็นแพทย์พยาบาลที่ต้องคุกคีนะครับกับสาธารณชนมีโอกาสเสี่ยง นะครับ แต่ไม่ใช่แห่กันไปอย่างที่เราบางทีเห็นภาพนะครับนะของการที่แข่งแย่งกันนะครับนะเพื่อจะเข้าไป นะรับวัคซีนอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้ก็ต้องระวังนะครับอันตราย เพราะถ้าเกิดว่าเราเข้าไปในบริเวณที่หนาแน่นแออัด แล้วหน้ากากเราใส่ไม่ถูกนะหน้ากากหลุดใต้จมูกอย่างนี้เป็นต้น หรือในกลุ่มนั้นเนี่ยมีผู้ติดเชื้อ สัก หนึ่ง สอง สาม คนเนี่ยนะครับ ก็เสี่ยงมากนะครับ ถ้าหน้ากากเราใส่ผิดวิธี หน้ากากเราใส่หลุดใต้จมูก หรือเราไม่มีแอลกอฮอล์ไม่มีสเปรย์มือเนี่ยนะครับ ผมว่ามีความเสี่ยงมาก เพราะว่ามันมีความหนาแน่น เพราะเท่าที่ดูข่าวตอนนี้เราไม่แน่ใจนะต้องบอกว่าไม่แน่ใจว่าโควิด สิบเก้า เนี่ยนะครับ มันเป็นลักษณะ airborne ติดทางอากาศแล้วหรือยัง หรือเป็นกึ่ง airborne หรือไม่อย่างไรนะครับ แต่เท่าที่ดูนะว่ามันติดง่ายขึ้นมาก เจ้าไวรัสกลายพันธุ์เดลต้าเนี่ยนะครับ เพราะฉะนั้นเราไม่มีความจำเป็นเนี่ยเราอย่าออกไปเลย นะ ถ้าเรามีความจำเป็นเราต้องออกไปต้องป้องกันตัวเอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ทั้งหน้ากากอนามัยนะ ทั้ง เจลแอลกอฮอล์นะครับ นะ แล้วถ้าเราดูในภาพจะเห็นว่าความแออัดหนาแน่นอย่างนี้นะครับ น่ากลัว เพราะนั้นแปลว่ายืนเบียดชิดๆกันเลยนะครับ ไม่มี social distancing ไม่มีระยะห่างเลยนะครับ เพราะฉะนั้นอย่าปล่อยให้ความกลัวนะทำให้เราเนี่ยออกไปด้วยตัณหาความอยาก นะแล้วเกิดการแข่งแย่งกันบางทีเบียดเสียดนะครับ แข่งแย่งบางทีเราดูการเข้าคิวก่อนหน้านี้นะครับ ไปทำการตรวจนะเขาเรียกว่า อาร์ ที พี ซี อาร์ นะ เมื่อประมาณสักเดือนที่แล้วเนี่ย บางทีแข่งแย่งกันนะ บางที เรียกว่าคนหนุ่มสาวแข็งแรงกว่าไปแข่งแย่งผู้สูงวัยนะ ก็ ก็เห็นแล้วก็เข้าใจนะครับว่ามันเป็นความกลัว นะ แต่เป็นวิธีการจัดการกับความกลัวที่ไม่ถูก เราต้องสยบความกลัวนะครับ ด้วยสติ ด้วยสมาธิและปัญญานะครับ ไม่ใช่ตัณหา ความเห็นแก่ตัวจัดนะครับ เพราะไม่มีใครหนีพ้นกรรมไปได้ บางคนที่ออกไปด้วยตัณหา ออกไปด้วยความเห็นแก่ตัวจัดไปแข่งแย่งเขา ไปโกหก ไป หาทางนะครับ บิดเบือนข้อมูลนะครับ เพื่อให้ได้วัคซีนมาต่างๆนานาเนี่ย แต่ไม่มีใครหนีพ้นกรรมครับ ถ้าเรามีกรรมบางทีการได้ซึ่งวัคซีนมาอาจจะเป็นโทษ แล้วทำให้เสียชีวิตแทนก็ได้ เขาบอกว่ายิ่งกลัว บางทียิ่งกลัวตายครับ ยิ่งเข้าไปหาความตายโดยไม่รู้ตัวนั่นเอง นะครับ สิ่งนี้จึงมาชวนคุยกันนะครับ นะว่าท่ามกลางสถานการณ์โควิด สิบเก้า ที่ระบาดอย่างรุนแรงในบ้านเราขณะนี้นะครับ ต้องสยบความกลัวด้วยสติด้วยสมาธิและปัญญา ไม่ใช่ด้วยตัณหา ไม่ใช่ด้วยความเห็นแก่ตัวจัดด้วยการผิดศีล เพราะท่านก็ไม่สามารถหนีพ้นกรรมไปได้นะครับ ก็ขอให้ฟังนะครับ เราได้ข้อคิดได้สติปัญญาไป เพราะท่ามกลางวิกฤตเป็นโอกาสอันดีที่ท่านจะฝึกฝนอบรมจิตตัวเอง ให้เกิดสติสมาธิและปัญญาให้ตรงตามวิถีทางสายกลางในพุทธศาสนานะครับ ก็ขอให้ฟังพิจารณานะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า ธรรมะสวัสดีครับ